tyu ten iop นะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปทำอะไรกัน ช่วยกดติดตามให้ผมด้วย เพราะว่าตอนเนี้ย ผมจะมาเล่นเกม Sprinkly บ้างนะ ชื่อแบบใน Roblox นะ ถ้าใครไม่มีเงินซื้อก็ช่วยกัน ช่วยช่วยกันมาโหวตเกมนี้กันหน่อยนะ มันทำได้จริงนะ ดูคุณดูนะ คุณดูดิ คุณดู ดูดิ ว้าว ใช้ได้ดีมากเลย ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ จะ เดี๋ยวเราจะมานี่กันเพื่อน ใช่ไง ตอนนี้คือเรามีมอนใหม่แล้วนะ เอาให้เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันลืมตาแล้วทุกอย่างก็กลายเป็นสีดำ เกิดอะไรขึ้น เกมแหลก เกมแหลกหรือเปล่าวะ เห็นมันลืมตาแล้วเกมกูแหลกปะวะ เฮ้ย เกมกูแหลกปะเนี่ย เอ้าไอ้สัตว์เกมกูแหลกปะเนี่ย เรตติ้งต่ำปะ ไอ้เหี้ยเรต
ใจเย็นก่อนจ๋า ทำไมอ่ะ จ๋าหึงผมเหรอ ก็เข้ามาโวยวายซะขนาดเนี้ย แถมยังบอกว่าผมเป็นคนของจ๋าอีก ถ้าไม่ให้เรียกว่าหึง จะให้เรียกว่าอะไรล่ะครับ
อืม เกมหลุดว่ะแป๊บนึงเกมมาแล้วเกมค้างเมื่อกี้ เราก็ตัวละครหายไปด้วยนะ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันเด้อ อืมคุณภาพกราฟิกต่ำขึ้น ปะ ลิขสิทธิ์ขึ้นหรือเปล่าวะ ขออนุญาตกลับไป กลับไปเซนเนนกลับไป กลับไป กูขี้เกียจออกเกม จะเล่นหรือว่ามันเกมหรือเปล่า นี่ใครอยากได้เพลงแบบนี้ก็เอาไปใช้นี่เป็นเพลงนะ เรากลับไปในโหมดปกติกันเถอะ โอเคเราก็กลับมาแล้วนะ มาเรามาทำเพลงกันเถอะ มาเรามาทำเพลงกันเถอะ มีจังหวะด้วย มา อืม ใช้งานได้อยู่นะ เรามาทำเสียงนี้กันเถอะ นี่คือเสียง นี่เป็นเสียงที่ผมหาได้นะ แต่หวังว่าคงไม่ก๊อปใครมาหรอกมั้ง เรามาเล่นกัน
Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along with us in this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right
มันไม่เข้ากันเลย
Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along with us in this fun.
ไม่ใช่มันอันนี้มันเสียงแบตเตอรี่ เสียงแบตเตอรี่ เพราะว่ามันเข้ากับเสียงนี้นะ เข้ากันเลยอ่ะ เสียงแบตเกดไปเลยอ่ะอ่ะ โอ้ ได้เสียงเพลงละ อ๋อสร้างเสียงดนตรี
จริงแล้วเนี่ย
เอาละครับ นี่เป็นเสียงที่ประสานได้ดีมาก นี่เป็นสิ่งที่ผมจะใส่นะ เราไปดู ตอน อันนี้กันเถอะ ซึ่งมันจะ มีตัวละครที่หายไปนะ คุณ ลองดูนะ
You cannot hide, you are not safe. Away, away, run, run, run. Something is for they are all dead, they are not real. You cannot hide, you are
ครับนี่คือเกมของเรานะ
ทำตัวน่ารักขนาดเนี้ย
ปิดเสียงเพลงแป๊บ
พี่หายโกรธ
เดี๋ยวกูตีลิขสิทธิ์ ปิดเสียงเพลงก่อนนะ ถ้าใครอยากฟังเสียงเพลงก็เดี๋ยวช่วยให้ เดี๋ยวช่วยให้ใต้คอมเมนต์นะ ช่วยครับ เกมที่สองนี้ผมก็แหลกอยู่นะครับ เพราะว่าตอนอัดคลิปนั้นมันทำข้อมูลในเครื่องผมเยอะมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าผมจะเล่นไม่ถนัดนะ
จ๋าก็ไม่มีที่จะพูดใช่ไหม
ที่รู้เกมนี้เล่นสนุกมากถ้าเล่นเอาเองนะ แต่ผมเล่นไม่ค่อยสนุกเลยตอนอัดคลิป เพราะว่ามันแหลกมากตอนอัดคลิป
อยู่แล้วใช่ไหม
ถ้าใครอยากฟังเสียงเพลงก็ไป ก็ไปหาฟังเอาแล้วกัน ก็ไปหาฟังเอา ใน YouTube เอ้ย ไม่ก็ไปโหลดเกมตามคลิปนี้ ไปโหลดเกม ตามนี้ อืม เอาอะไรวะ อย่าคิด อย่าเกรียน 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 นึกว่ากูมี Robux เหรอ ว้าย กินกูไม่ได้หรอก ว้าย เกมโง่ อิชิมะ ไปเรารีบไปกันเถอะ ก่อนที่กูจะโดน เขาว่า ว่ากูคุยกับใครคนเดียวไม่ตีลังกายกไอ้ชิบไม่ขึ้น จากหนึ่งนะ อ่า ออกเถอะ มารีวิวแค่นี้ นี่ครับ อ่ะดูเลยผมให้ดูสิบนาทีเลย ตามชื่อนะ เนี่ย จะเริ่มเขียนละลอกให้หมดเลย เอฟเฟกต์ไม่ต้องลอกก็ได้นะ อ่ะ รีบๆลอกเลย เพราะว่าตอนนี้ คลิปผมก็ เอ้ย เพราะตอนนี้ ผมกำลังจะถึงห้า subscribe แล้วช่วยกดติดตามหน่อยแล้วกันนะ อ่ะ แค่นี้แหละ